เครื่องเจีย EP 2 เยอะไหม เฉพาะ EP แรกก็ ไปกันหนักหนาแล้วเนาะว่าเครื่องเจียดูยังไงอะไรยังไงนะครับในกรณีที่แบบว่าไม่ได้ซื้อของครูครูก็ไม่ได้เป็นไรนะเพราะว่าของครูมันก็คือเราคัดมาตรฐานมาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนแบบอาจจะครูหนูมีงบน้อยกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะซื้อของยี่ห้ออื่นก็ลองดูได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องเจียมันมีตั้งแต่มาตรฐาน ตั้งแต่300บาทยันถึงแบบ 30,000 บาท นะครับของครูมันแบบว่าถ้าเทียบกับพวก 30,000 ของครูนี่คือ แบบ 1,650 นี่คือแบบว่าล่างของเขาแต่ว่าครูก็ต้องมั่นใจว่าครูเอามาขายมันต้องดี นะครับดังนั้นก็ถือว่า 1,650 ไม่แพง นะลองไปดูละกันกลับมาที่หัวเจีย หลายคนเลยแบบว่าสงสัยว่า ครูหัวเจียมันเยอะมากเลยโดยปกติมันใช้ยังไงขอครูแบ่งหมวดหมู่ไว้ก่อนเลยละกันเนาะหมวดหมู่ที่ครูจะแบ่งนะคือเจียหนัง เจียหนังสองอันนี้คือเจียหนัง เจียเนื้อเล็บ เจียหนังเจียเนื้อเล็บ เจียสีเจียอะคริลิกเจียเจลออก3หมวดหมู่เนาะแบ่งออกมาเป็น3หมวดหมู่นะ แบบนี้ เจียหนัง เจียหนัง เนาะอันนั้นอาจจะเขียนไม่เห็นเอาใหม่ เจียหนัง เจียเล็บ คำว่าเจียเล็บของครูหมายถึงว่าเล็บแท้เลยเนาะไม่ใช่เล็บที่เป็นอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่เล็บต่อเนาะก็คือเป็นเล็บจริงเลยอย่างเงี้ยนะครับ เจียหนังเจียเล็บ เจียสีออก เจียสีออกหรือเจียอะคริลิก เนาะ เครื่องเจียเนี่ย จากประวัตินะคือการที่ว่ามันจะเริ่มดังขึ้นมาเท่าที่ครูได้ยินนะก็คือเขาจะเรียกว่า Russian Manicure ก็คือมาจากรัสเซียนี่เองเขาใช้การใช้เครื่องเจียเหมือนพวกเครื่องเจียต่างๆอย่างเงี้ยมาช่วยในการทำเล็บเนาะโดยการออกแบบไอ้หัวเจียเนี่ยให้มันมีหลายรูปทรง อย่างแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าหัวที่เราไว้ใช้เจียหนังอ่ะส่วนมากแล้วมันจะเรียกว่าหัว diamond นะครับหัว diamond บางคนไปบอกว่าเป็นหัวเหล็กหัวอะไร คือตัวมันทำจากเหล็กก็จริงแต่ว่าเนื้อข้างในมันจะเป็น diamond เดี๋ยวครูต้องซูมออกเนาะเพราะว่ากล้องมันจะจับตอนมันเป็นปกติ มันซูมไหม อย่างเงี้ย คือเนื้อมันจะมีความวิบวับวิบวับ ไม่แน่ใจว่าเห็นในกล้องไหม แต่มันจะมีความวิบวับวิบวับอยู่ในตัวเห็นไหม เห็นความวิบวับวิบวับวิบวับมันไหม นะครับเพราะว่าตรงเกล็ดตรงหัวตรงข้างบนตรงนี้เนี่ยมันคือใช้เนื้อใช้แบบฝุ่นเพชรอะมาช่วยมันทำให้ตัวเนี้ยค่อนข้างละเอียด เราก็สามารถในการเจียหนังเก็บหนังอันนี้เรายังไม่พูดถึงเทคนิคการนั่นนะเราแค่พูดถึงว่าการใช้หัวแต่ละหัวความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงไหน หัวที่เจียหนังอ่ะส่วนมากแล้วจะมีขีดแดง จะมีขีดแดงๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวครูค่อยอธิบายว่าแดงๆฟ้าๆเขียวๆเนี่ยคืออะไรแต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าเวลาเราจะเจียหนังเนี่ยมันมักจะมีขีดแดงหรือความหยาบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ180ถึง240จำไว้เลยนะความหยาบมันจะอยู่ที่ประมาณ180ถึง240นะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะ แต่รูปแบบหัวมันอยู่ที่ว่าเราถนัดใช้แบบไหนส่วนมากแล้วมันจะมาเป็นทรงเรียวยาวเป็นทรงกระบอกมั่งเป็นทรงเม็ดข้าวมั่ง นะเป็นแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้หน่อย เห็นไหมจะมาเป็นทรงกระบอกมั่งเป็นทรงเรียวมั่งเป็นทรงเม็ดข้าวมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่ว่าเราฝึกใช้แบบไหนก็ใช้ได้เหมือนกันแต่มันจะมีหัวที่มาเป็นลักษณะกลม หัวกลมแบบนี้เราจะใช้ในการเก็บ หนัง ที่เปิดแล้วตัวนี้เราจะใช้ในการเปิดหนังขึ้นมา สมมติว่าครูดัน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 ปุ๊บครูเปิดหนังปุ๊บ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  ตัวนี้ เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เพื่อมาเก็บหนังขอบข้างๆที่แข็งพวกนี้ นะครับเราจะไม่เจียบนเล็บเนาะเราจะเจียบนผิวหนัง ค่อยๆเจียเจียเจียบนผิวหนังมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเจียหนังเราจะต้องเปลี่ยน2หัวก็คือหัวที่เป็นทรงเรียวยาวแบบนี้กับหัวที่เป็นทรงกลมแบบนี้อยู่ที่ว่า ขนาดกลมมีแบบไหน แต่ครูชอบกลมใหญ่หน่อยเพราะว่ามันเก็บงานง่ายหน่อย นะครับเราจะไม่เจียบนเล็บนะไม่ใช่เอาเข้าไปเจียบนเล็บอย่างนี้นะเราจะเจียบนหนัง เราจะเจียบนหนัง นะครับ พอเราเจียเสร็จแล้ว เราเคลียร์หนังเรียบร้อยแล้วนิ้วเราสวยแล้วเราพร้อมที่จะลงสีแล้ววิธีการง่ายๆที่เราจะเอามาใช้ในการลงสีก็คือครูจะใช้ตะไบ หัวตะไบแบบนี้เพราะว่าหนึ่งมันเข้าซอกง่ายมันเก็บได้ครบนะครับครูจะใช้ตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ความหยาบอยู่ที่ประมาณ180ใน EP ที่แล้วครูพูดไปแล้วว่าตะไบเนี่ยหรือกระดาษทรายตัวนี้ควรจะใช้อยู่ที่ความละเอียด180บางที่เขาไม่ได้ขายเป็นเบอร์นะบางที่เขาจะขายคำว่า fine fine แปลว่าละเอียด coarse แปลว่าหยาบ อันนี้หยาบ อันนี้ละเอียดในกรณีที่ซื้อที่เมืองนอกเพราะว่ามีนักเรียนครูหลายคนอยู่เมืองนอกแล้วก็บอกครูว่าครูตะไบที่เขาขายที่นี่อ่ะเขาไม่มีเบอร์เหมือนครูเลยเขามีcoarse medium fine ครูก็ต้องบอกว่าให้ไปซื้อ fine มานะกับ super fine อย่างเงี้ย extra fine อย่างเงี้ย ultra fine อย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นเหมือนบอกเบอร์แต่ว่าที่นู่นอ่ะเขาไม่บอกเป็นตัวเลขไงเขาจะบอกเป็นชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้180แต่สังเกตเนาะหัวตัวเนี้ยมันจะมีขอบขาวๆอยู่เห็นไหมครับแต่ว่าหัวตัวเนี้ยไม่มีขอบขาวๆเพราะว่าเราต้องทำการลับคมก่อน เราต้องทำการลับคมตรงนี้เพราะไม่งั้นตัวนี้เวลาเราไม่ลับเนาะเข้าไปโดนเนื้อเราอาจจะบาดได้เราต้องทำการลับคมวิธีการลับคมก็คือเอา ตะไบอะไรมาก็ได้ นะครับตะไบอะไรมาก็ได้เสร็จแล้วเอาหัวตัวเนี้ยใส่เครื่อง เปิดสักเบอร์10ก็ได้แล้วจี้ไว้มันก็จะทำการหมุนแล้วก็จะรับคมไปเรื่อยๆสังเกตตรงนี้มันก็จะนิ่ม เวลานั้นมันก็จะไม่บาด ลูกค้านะครับอันนี้คือสำคัญมากตะไบยังใช้อยู่ไหมยังใช้อยู่นะเนี่ยตะไบครูก็ยังใช้อยู่ คู่กันไปนะอ่ะส่วนสำคัญเลยตอนนี้ ที่คนมักจะงงแล้วไม่รู้จะใช้อะไรเพราะว่า ไม่ค่อยได้นั่นตัวนี้เนี่ยไม่มีความบอกว่ามันละเอียดหรือว่ามันหยาบเบอร์อะไรอะไรอะไร ให้ดูที่สีเป็นหลัก สีเนี่ยมันจะมีสีตรงขอบมันเห็นไหมครับจะมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ย โดยปกตินะครับแยกให้ออกก่อนระหว่างสีฟ้ากับสีน้ำเงิน เห็นไหม สีฟ้าค่อนข้างหยาบ สีน้ำเงินจะละเอียดกว่าอันนี้คือครูให้ดูเนาะถ้าซูมมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะเบลอนะครับเนี่ยพอเข้าไปใกล้มันจะเบลอ ได้ประมาณนี้แต่น่าจะมองเห็นแล้วว่าสีฟ้าจะค่อนข้างหยาบสีน้ำเงินจะค่อนข้างละเอียดซึ่งบางคนไม่รู้คิดว่าสองอันนี้ก็คือฟ้าน้ำเงินเหมือนกันแต่จริงๆไม่เหมือนกันฟ้าก็คือฟ้าน้ำเงินก็คือน้ำเงินอันนี้แยกออกเนาะแต่สีที่คนมักจะใช้กันบ่อยมากที่สุดเลยก็คือสีแดง นะครับในบรรดาการเจียสีออกจากเล็บเนี่ยครูแนะนำให้ใช้สีแดงเจียสี แต่ว่าถ้าต้องการอยากจะเจียอะคริลิกออกให้ใช้สีน้ำเงิน เจียอะคริลิก เจล โพลีเจล งานฝัง ควรใช้เป็นสีน้ำเงิน เนาะอันนี้ถ้ามีกระดาษจดก็จดไปนะครับ ทีนี้ให้ดูก่อนว่าตัวเนี้ยหัวขาวๆอย่างเงี้ยเราเรียกมันว่าหัวเซรามิก นะครับหัวเซรามิกหลายคนบอกว่าครู มีขายหัวเซรามิกไหมครูไม่มีขาย คือหลายคนอาจจะไปรู้มาว่าหัวเซรามิกไม่อมความร้อนจริงๆไม่ใช่ครูใช้ก็ร้อน ก็ต้องบอกเลยว่าใช้ก็ร้อนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนแต่ร้อนค่อยไปบอกว่าเกิดจากอะไรนะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นหัวเซรามิกหรือหัวเป็นเหล็ก เพราะว่าหัวอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวทังสเตน หัวอย่างนี้สังเกตครูมีเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าครูใช้แต่หัวเนี้ยบ่อยมาก หัวทรงอย่างเงี้ยครูใช้บ่อยมาก นะครับ โดยเฉพาะตัวสีแดงเนี่ยจะใช้บ่อยที่สุดนะหัวสีแดงเนี่ยจะใช้บ่อยที่สุดเพราะว่า1คือมันเอาสีออกได้ง่ายนะครับ2เลยก็คือมันเอาพวกอะคริลิกเจลหรือว่าเจียบางอ่ะได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครูก็มักว่าจะใช้ตัวพวกนี้เป็นหลัก เนาะเหมือนกัน แต่ข้อดีของหัวทังสเตนก็คืออายุการใช้งานสูงกว่าหัวอะคริลิกหัวเซรามิก ขอโทษอันนี้หัวเซรามิกอายุการใช้งานมันจะดีกว่าหัวเซรามิกเพราะว่าเห็นขาวๆพวกนี้ไหมพวกนี้คือแค่ฝุ่นเราเช็ดออกได้แต่อันนี้ไม่ได้ อันนี้พอใช้นานๆจะเริ่มไป ต้องเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆนะครับอายุการใช้งานตัวนี้จะทนกว่าเยอะมากๆแต่ต้องเป็นทังสเตนเกรด A มันจะมีหลายเกรดเนาะมันจะมีทังสเตนที่แบบว่าห่วยๆพวกนั้นอ่ะมันจะทำให้เกิดความร้อนได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทังสเตนเกรด A เนี่ยมันจะทำให้ความร้อนน่ะไม่อมมากเท่าไหร่แล้วมันจะรีบไปเร็วกินสีง่ายกินอะคริลิกง่ายแต่ไม่ร้อนหน้าเล็บ นะครับเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นหัวเซรามิกอย่างเดียวหรือหัวทังสเตนอย่างเดียวเนาะ อีกอันนึงที่ต้องมีควรจะมีเก็บไว้หน่อยนึงก็คือหัวที่เป็นเรียวยาวแบบนี้ ถามว่าหัวตัวนี้ไว้ทำอะไร หัวสองหัวเนี้ยไว้ทำอะไรไว้เจียใต้เล็บ เวลาที่เราต่อเล็บแล้วบังเอิญมันมีของไปกองอยู่ตรงใต้เล็บเนี่ยหรือว่าเมื่อเราเล็บยาวออกมาแล้วเล็บที่มันต่อออกมามันจะดูเทอะทะเนี่ยเราจะใช้หัวตัวเนี้ยในการเจียเพื่อให้มัน balance ใต้เล็บนะครับไม่ค่อยได้ใช้หรอกมีก็ได้ไม่มีก็ได้เนาะแต่ว่าถ้ามันมีมันก็ดีถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรสังเกตดูเขียวกับเหลืองต่างกันยังไง สังเกตไหมเขียวจะหยาบมากเหลืองจะ หยาบน้อย นะครับเขียวจะหยาบมากเหลืองจะหยาบน้อยก็คือละเอียดกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือให้ดูก่อนว่ามันก็จะแบบว่ามีเขียวมีเหลืองอีก เนาะเหลืองก็ละเอียดกว่าเขียวแต่ไม่ใช่ละเอียดสุดนะแค่ละเอียดกว่า ฉันเขียนผิดหรือเปล่าเขียวเนี่ยหยาบ เหลืองอะละเอียด นะครับ เขียวเนี่ยคือหยาบเหลืองอะละเอียดเนาะอันนี้คือแยกให้ออกจากกัน นะครับ ถัดมายังไม่จบเนาะเกลียว ครูจะให้ดูเกลียวก่อน จะให้ดูเกลียวที่ว่าเห็นง่ายๆ สังเกต2อันนี้ ให้ดูตรงๆจะเห็นเกลียวง่ายขึ้นเห็นสีเหลืองไหม เห็นสีเหลืองไหม เกลียวมันวิ่งเฉียงขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหมครับ สีเหลืองเนี่ยเกลียวมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมให้ดูกันให้ชัดก่อนเนาะ เกลียว มันจะเฉียงขึ้นแบบนั้นในขณะที่สีแดง เป็นเส้นตรง ถามว่าสองอันนี้ต่างกันยังไง เฉพาะคนถนัดขวา อันนี้เฉพาะคนถนัดขวา อันนี้ได้ทั้งสองมือ นะอันนี้คือความแตกต่างเนาะเวลาอย่างสมมุติว่าเวลาครูจะสั่งตัวเครื่องตัวนี้มาครูต้องดูก่อนว่าอันไหนที่ว่ามันสำหรับคนถนัดซ้ายถนัดขวา อย่างของครูทอมเขาถนัดซ้าย นะหรืออาจจะถนัดสองมือแต่เขาใช้ได้เลยทั้งสองมือแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวที่เป็นคนถนัดขวาบางทีมันจะดีด มันจะรู้สึกขัดขัดหน่อยนึงมันจะดีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหัวเจีย นะฝากไว้นะอันนี้ ดูแล้วถ้าจดได้ก็จดเลยครูลองหัวเจียมาเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยครูลองมาเยอะแล้วครูรู้ว่าต่อให้เป็นเซรามิกครูก็ร้อน นะครับเดี๋ยวถ้าเป็น EP 3 เดี๋ยวครูจะมาสอนถอด ตัวพวกสีพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ EP 3 เนาะอันนี้ EP 2 ครูให้จบสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับครูจะทยอยลงนะครูไม่สามารถลงรวดเดียวได้หมดนะครับครูขออนุญาตทยอยลงนะ ไม่ใช่แบบว่าลงติดกันทีเดียว3 EP เลยคงเป็นไปไม่ได้เนาะมันต้องใช้เวลาในการตัดต่อแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยเนาะแต่ว่าจะพยายามลงแหละจะพยายามลงให้มันครบ3 EP เนาะแล้วใครจะมาดูอ่ะก็มาดูได้เลยเครื่องเจียของครูนะครับมีเข้าสต็อกแล้วนะครับจะเข้าสต็อกเรื่อยๆแต่บางครั้งมันหมดก็คือหมดยาวเลย เข้าสต็อกนะครับ 1,650 บาทนะครับไม่รวมหัวเจียเนาะหัวเจียเนี่ยสามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้แล้วก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นช่วงนั้นๆด้วยที่ได้ดูคลิปเนาะใครสนใจสามารถทักมาได้นะครับของแท้มันต้องมีโลโก้นะครับเดี๋ยวครูเอาของแท้ให้ดู ถ้าใครดู EP ที่แล้วน่าจะเห็นของแท้ไปแล้วแต่ว่าใครที่เพิ่งมาดู EP นี้ก็ลองดูแล้วกันของแท้ต้องมีโลโก้ของครูสังเกตว่าโลโก้ของครูก็จะเป็นชื่อร้านหรือว่าชื่อที่ตรงกับ YouTube Channel เลยนะครับอันนี้ฝากไว้แล้วกันเนาะ
เป็นสกรีนนะ
เป็นสกรีนนะมันไม่ใช่สติกเกอร์นะเนี่ยกดรีดได้รีดได้อย่างเงี้ยมันเป็นสกรีนนะไม่ใช่สติกเกอร์ถ้าเกิดไปเจอร้านไหนก๊อปสติกเกอร์แบบนี้แจ้งมาได้เลยนะครับ ก็คือมัน ผิดลิขสิทธิ์ นะครับ โอเคงั้นครูขอฝาก EP นี้ไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์2คอร์สคอร์สต่อเจล1คอร์สแล้วก็คอร์สต่อ คอร์สทำลายเบื้องต้นนะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะโอเคครับสวัสดีครับ